ต้นอะไรนะคะเนี่ย
ต้นหว้าครับหว้าลูกใหญ่
หว้าลูกใหญ่ที่เราเคยกินตอนเด็กๆสีดำๆใช่ไหม อ่า
ครับก็นี่มีไผ่กิมซุงนะครับเราพอดีไปได้จากพี่เขามาอีกทีนึงพี่เขียวพี่เขียวนะครับให้ไผ่กิมซุงมานะครับอยากรู้ว่าพี่เขียวคือใครต้องไปดูในการใช้ไดมิเตอร์แล้วก็ไม้ ไม้ที่กินยอดได้นะครับ แล้วก็ มีเนียง ออกมาปลูกไว้ไว้ปลูกไว้ดูแล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วก็มีเขี้ยม อันนี้เนียงนะครับเนียงสามชนิดเนียง เนียงปกติแล้วก็ เนียง ที่เป็นเม็ดเล็กๆนะครับจำชื่อไม่ได้แล้วโทษที นะครับมีเท่านี้ครับผม
ต้นอะไรนะคะเนี่ย
ต้นหว้าครับหว้าลูกใหญ่
หว้าลูกใหญ่ที่เราเคยกินตอนเด็กๆสีดำๆใช่ไหม นะคะขึ้นโดยธรรมชาตินะคะนี่ไม่ได้ปลูก อันนี้นะคะต้นหว้านะคะเป็นลูกใหญ่ๆสีดำๆนะคะที่เราเคยกินตอนเด็กๆอันนี้คนวิจัยป่าก็ปลูกเอาไว้เช่นกันนะคะรอดูว่าอีกกี่ปีจะได้กินนะคะเนี่ย